ขั้นตอนการขอราคาหรือสั่งซื้อ ลูกค้าสามารถเลือกสินค้าที่ต้องการได้ สอง วิธีดังนี้ วิธีที่ หนึ่ง ค้นหาสินค้าที่ช่องค้นหาด้วยรหัสสินค้าหรือ keyword เพื่อไปที่หน้าสินค้า วิธีที่ สอง เข้าไปเลือกสินค้าผ่านปุ่มเมนูกลุ่มสินค้าทางด้านล่าง เมื่อเลือกสินค้าที่ต้องการได้แล้ว ให้ลูกค้าใส่จำนวนสินค้าที่ต้องการ และกดที่ปุ่ม Order Now หรือปุ่ม Add to Cart เพื่อทำการสั่งซื้อสินค้า ต่อไปให้ลูกค้าเข้าไปที่เมนู Cart ซึ่งในหน้า cart ลูกค้าสามารถค้นหารหัสสินค้าได้ที่ช่องค้นหาด้านบน เพื่อทำการระบุรหัสสินค้าและจำนวนที่ต้องการสั่งซื้อ เมื่อตรวจสอบรหัสสินค้าและจำนวนที่ต้องการจนถูกต้องครบถ้วนแล้ว สามารถทำรายการขอราคาหรือสั่งซื้อที่ปุ่มด้านล่าง จากนั้นระบบจะพาไปสู่หน้ายืนยันการสั่งซื้อ หรือยืนยันการขอราคาเพื่อตรวจสอบข้อมูลและเลือกวิธีการจัดส่ง วิธีการชำระเงินและยืนยันรายละเอียดที่ต้องการ กดปุ่มยืนยันการสั่งซื้อเพื่อจบกระบวนการ เมื่อการสั่งซื้อสำเร็จ ลูกค้าสามารถตรวจสอบรายละเอียดการสั่งซื้อได้ โดยกดที่เลขใบสั่งซื้อ หากต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูคู่มือการใช้งานได้ที่เว็บไซต์ MISUMI